การวางแผนเอาง่ายๆไม่ต้องขนาดคุมก็ได้เราเป็นสถาปนิกแล้วเราก็ต้องการสร้าง บ้านให้กับลูกค้าเรา เราสร้าง แผนอย่างดีเลิศ เราไม่สนว่าลูกค้าเราคิดยังไง สร้างไปใหญ่เลยลูกค้าบอกทำผิดแบบไม่จ่ายเงินนะครับแม้แบบนั้นจะสวยปานใดก็ตามแต่สิ่งนั้นมาจากเรียกว่าคิดเองเออเอง เนื่องจากโลกนี้มีพระเจ้าถ้าโลกนี้ไม่มีพระเจ้าโลกนี้ไม่มีเจ้าของ โลกนี้ไม่มีผู้คุมกฎ เราทำอะไรก็ได้ แต่ ทั้งโลกนี้ก็รู้แล้วว่าพระองค์นั้นทรงพระชนอยู่และโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองดังนั้นการวางแผนที่ไม่สามารถเติบโตได้คือการวางแผนโดยปราศจากพระเจ้านั่นเอง การวางแผนโดยการคิดเองฉันชอบทำสิ่งนั้นฉันอยากทำสิ่งนี้ นะ ในโลกนี้ก็มีคนสามประเภทอีกเช่นเดียวกันนะครับประเภทแรกก็คือการวางแผนโดยไม่มีพระเจ้าประการที่สองคือการวางแผนโดยเอาพระเจ้าเป็นเครื่องมือ ประการที่สามก็คือให้พระเจ้าเป็นผู้วางแผนให้ พี่น้องเลือกได้ว่าท่านจะมีสไตล์แผนชีวิตเป็นแบบไหน มีแผนโดยไม่มีพระเจ้านะครับแล้วก็มีแผนโดยมีพระเจ้าเป็นผู้ช่วยเหลือพระเจ้าเป็น assistant พระเจ้าเป็น vice president พระเจ้าเป็นผู้ช่วยเหลือพระเจ้าเป็นคนใช้พระเจ้าเป็นพนักงานพระเจ้าเป็นที่ปรึกษา ให้แผนเราสำเร็จอ๋อพระเจ้ามาช่วยเหลือแผนเราสำเร็จนี่คือประการที่สองแต่ประการที่สามคือ ต้องการรู้ว่าพระเจ้ามีไอเดียยังไงในชีวิตของเรา พี่น้องเลือกได้ว่าท่านจะเข้าสู่โหมดไหนเห็นไหมครับ ข้อนี้สิ่งที่ทำให้ล้มเหลวก็คือ planning without God นั่นเองนะครับประการที่สองก็คือการการรู้ว่าดีแต่ไม่ทำนะครับ putting off doing good นะครับในพระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดรู้ว่าอะไรเป็นความดีแต่ไม่กระทำคนนั้นจึงเป็นบาป ในสุภาษิตบทที่สามข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดว่าอย่ายึดความดีไว้จากผู้ที่สมควรจะได้รับเพราะเมื่อสิ่งนี้อยู่ในอำนาจของเจ้าที่จะกระทำได้อย่าพูดกับเพื่อนบ้านของเจ้าว่าไปเถอะแล้วกลับมาอีกพรุ่งนี้ฉันจะให้ในเมื่อเจ้ามีให้อยู่แล้ว นะครับ พระมีตอนหนึ่งพูดชัดเจนมากว่าการที่เราช่วยคนบางคนนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงยืม และพระเจ้าทรงให้ดอกเราเยอะกว่าในโลกนี้ไหมครับตอนนี้แบงก์ก็ให้ดอกมาสัก เจ็ดจุดศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องฝากตังค์หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทเนี่ยสิ้นปีท่านได้ดอกเบี้ยถึงเจ็ดสิบห้าสตางค์ นะครับ พี่น้องฝากตังค์ หนึ่งพัน บาทพี่น้องจะได้ดอกเบี้ยถึงเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ นี่คือผลของโลกนี้พระเจ้าบอกว่าคนใดให้คนจนพระเจ้าทรงยืมและพระเจ้าทรงทดแทนให้ พระเจ้าทรงชดเชยให้ มีบริษัทหนึ่งซึ่งเลขาไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่เจ้าของบริษัทเป็นคริสเตียนแปลกใจมากบอกว่าบริษัทเรานั้นผ่านวิกฤตการณ์หลายครั้งแต่ทุกครั้งที่ผ่านวิกฤตการณ์สำคัญนั้นเป็นโอกาสทำให้บริษัทขยายใหญ่โตขึ้น แล้วก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างบริษัทอื่นคือทุกครั้งที่บริษัทเรากิจการย่อบแยบลง เจ้านายของดิฉันจะพยายามหาองค์กรต่างๆในโลกนี้ที่ทำเพื่อสังคมแล้วโอนเงินบริษัทไปสมทบทุนให้ แล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่เกิดขึ้นอย่างนี้เรามีลูกค้ารายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเสมอ เหตุการณ์นี้ติดต่อกันมาตั้งแต่ดิฉันได้ทำงานบริษัทนี้มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว พี่น้องการพระเจ้าจึงให้เราใช้เงิน ไม่ใช่รักเงินโอเคไหมครับ พระเจ้าการเรา use not love love God use money not use God and love money โอเค ถ้าเราใช้เงิน เงินจะเป็นลูกน้องเรา ถ้าเราใช้พระเจ้าพระเจ้าจะเป็น ลูกน้องเรา เราจึงรักพระเจ้าแต่ใช้เงินโอเคไหมครับเงินนั้นมีไว้ใช้ไว้ลงทุน นะครับเงินไว้มีไว้ช่วยเหลือ ผมจึงไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่เงิน เงินสำคัญเงินไม่ได้บาปในตัวมันเองนะครับเป็นต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเงินเป็นสิ่งไม่งั้นพระเจ้าก็คงไม่ได้ให้ให้เอาเงินมาถวายในโบสถ์หรือไม่ไม่ให้เอาเงินในการทำบุญทำทานพวกนี้ เงินในตัวมันเองไม่ได้บาปแต่การรักเงินเป็นบาป ความบาปอยู่ที่การรักเงิน หน้าเงินโอเคไหมฮะเห็นแก่เงินนี่คือความบาป นะครับแต่เงินตัวมันเองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่บาปและเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าชอบใช้ด้วย นะเราจึงชอบใช้เงิน มีเงินเราจึงชอบใช้เอเมนไหมครับคุณผู้หญิงเราชอบใช้เงินนะช้อปปิ้ง <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ศาสตร์เรื่องการช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นพระเจ้าให้เรารักพระองค์แต่ใช้เงินเอเมนไหมครับเราใช้เงินอย่างเต็มที่มีสามสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตก็คือชีวิตไร้สาระไปวันๆหนึ่งไม่สนใจอะไรนะครับกับการที่ใช้ชีวิตตามที่เราคิดไว้กับการใช้ชีวิตโดยคิดอย่างเต็มที่โดยถามพระเจ้าให้เป็นผู้ที่นำเรานะครับ ดังนั้นนั่นคือการรู้ว่าดีแล้วไม่ทำจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถจะสร้างแผนการเจริญเติบโตได้นะครับการสร้างแผนการเติบโตนั้นจึงเริ่มต้นด้วยการรู้ ทำเท่าที่เรารู้ว่าอะไรดีแล้วเมื่อเราทำเท่าที่เรารู้ว่าอะไรดีเราจะรู้ว่าควรทำอะไรต่อไป พี่น้องฟังทันไหมครับ เมื่อเราทำสิ่งที่เรารู้ว่าดี เราจะรู้ต่อไปว่าที่ดีนั้นต้องทำอะไรอีกบ้าง มันเป็นเหมือนกับเล่น อาร์ ซี เป็นเหมือนกับ Walk Rally เราจะไปสู่ด่านเจ็ดได้เราต้องมาเจอด่านหกก่อนเจอด่านหกจะเปิดเผยว่าด่านเจ็ดไปอย่างไรนะครับเจอด่านหนึ่งจะเปิดเผยว่าด่านสองไปอย่างไร ด่านหนึ่ง สอง สาม สี่ในหลักการพระเจ้าคือการทำเท่าที่เรารู้แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ทำเท่าที่เรารู้ว่าควรจะทำเราก็จะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป คนที่ไม่ทำอะไรที่เราตัวเองรู้ว่าต้องการจะทำนั้นก็จึงไม่ได้รู้อะไรต่อไปนั่นเองนะครับ นั่นคือประการที่สอง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ มีตัวอย่างคำถามหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับเช่นอนาคตของเราเป็นอย่างไรนะครับตอนนั้น โทษทีการรู้ว่าอะไรดีแต่ไม่ทำนะครับนั่นคือเป็นปัญหาประการที่สอง ของการที่จะเป็นการ สร้างแผนในการเจริญเติบโต แล้วการสร้างแผนการเติบโตคืออะไรนะครับการสร้างแผนการเติบโตก็คือการรู้จักกับเจ้าของแผนนั้น การรู้จัก กับเจ้าของแผนการนั้น พระเจ้าทรงโปรดแนะนำพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็น the planter พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างแผน พระองค์ทรงมีแผนการ ในพระคัมภีร์นั้นมีคำว่า management เต็มไปหมดเลยนะครับภาษาเดิม management ก็คือการ stewardship steward แปลว่าอารักขา เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษสมัยเดิมแต่ภาษาใหม่ steward คืออะไร steward ก็คือ manage นะครับ stewardship คือ management อารักขาคือการบริหารงาน เราจะบริหารงานได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้จักกับบอสใหญ่ นะครับพระเจ้าเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราเป็น manager โอเคไหมครับเราเป็นเราต้อง management เพราะเราเป็น manager เพราะพระเจ้าเป็นบอส ภาษาเดิมแค่ว่า stewardship ก็คืออารักขา ภาษาเข้าใจในภาษาใหญ่ก็คือการเป็น manager เราจึงเป็น manager เห็นไหมครับเราจึงเป็นเหมือนผู้จัดการของโลกนี้ที่พระเจ้าปรารถนาจะให้เราทำสิ่งต่าง มากมายนะดังนั้น keyword ในการที่เราจะสร้างแผน ให้เติบโตได้ก็คือการตระหนักว่าเราต้องรู้จักกับเจ้าของแผนการนี้ก่อนเป็นต้นนะครับ เมื่อเราก็รู้จักกับเจ้าของแผนการนี้การรู้จักจะต้องใช้เวลานะครับเมื่อเราใช้เวลาเราจะรู้จักมากขึ้น คนนั้นจะรู้ใจกันนั้นก็ต่อเมื่อใกล้ชิดกันจริงไหมครับ เราไม่สามารถรู้ใจคนที่เจอกันในสัปดาห์แรกได้ เราไม่สามารถรู้ใจคนที่เจอกันคบค้ากันแค่ รู้จักกันแค่เดือนเดียวนะครับ แต่เมื่อเราคบกันต่อไป เราจะรู้ใจมากขึ้น ผมก็รู้ใจพระเจ้ามากขึ้นกว่าเมื่อ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา วันแรกจำได้ว่ารู้จักพระเจ้าเนี่ยก็รู้แค่ว่า จะขออะไรดี นะพอพี่เลี้ยงชอบถามว่าอ่าเป็นไง เลี้ยงดูเสร็จแล้ว มีอะไรบ้างต้องการสามสิ่ง <laughs> มาแล้วนะครับหนึ่งกระเป๋าตังหายอีกแล้วพี่ <laughs> นะเป็นวาระประจำนะครับกระเป๋าตังหายนะครับสองจะสอบแล้ว นะครับ ตอนแรกก็เป็นการรู้ใจพระเจ้าในระดับที่ว่าขออย่างเดียว นะสักพัก เริ่มไม่ขอแล้วหลังๆนี้ไม่ค่อยขอแล้วหลังๆนี่คืออยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีไหม มีคนหนึ่งนะครับมีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่เมืองแคลิฟอร์เนียนะครับได้บอกว่ามีกับสามีภรรยาแล้วก็ตัวเองสองคนนั้นไม่มีลูก แล้วก็ต้องการจะรับลูกมาเลี้ยงนะครับ adopt เด็กมาเลี้ยง ก็เตรียมการทุกอย่างเพราะคิดว่าคริสตจักรก็สอนให้เราทำงานเพื่อสังคมนะครับให้เราทำงานเพื่อสิ่งดีแล้วก็ช่วยเหลือเด็กคนจนคนพิการเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยคนนี้ก็ทำตามนโยบายของโบสถ์ ก็เลยไปหาเด็กมาเลี้ยงเพราะตัวเองก็มีฐานะการเงินที่ดีแล้วก็ต้องการจะดูแลเด็กเอาเด็กมาเลี้ยง แต่การนั้นเองเขาก็บอกว่ายังไงขออธิษฐานกับพระเจ้าก่อน เขาก็เลยคริสตจักรก็มีโปรแกรมประชุมอธิษฐานนะครับทุกๆเย็นวันวันเสาร์ในคริสตจักรแห่งนั้นนะครับคนนี้ก็ไปอธิษฐาน ปรากฏว่าไม่ทันเริ่มอธิษฐานเลยพระเจ้าบอกเข้ามาในความคิดปึ้งเลยบอกว่าไม่ต้องรับมาเลี้ยง เขาก็เฮิร์ตมาก ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งนะปรากฏว่าที่ประชุมอธิษฐานตลอดชั่วโมงกว่านั้นมีแต่คำว่าอย่าไปรับมาเลี้ยงเลยไม่ต้องมารับมาเลี้ยงหรอกนะอย่าไปรับมาเลี้ยงอย่าไปรับมาเลี้ยงไม่เห็นด้วยในการรับมาเลี้ยงเข้ามาจนพรุนไปหมดเลยแล้วเกิดขึ้นทั้งกับตัวเขาเองและก็ภรรยาเขา เป็นไงพระเจ้านำท่านได้โอเคไหมครับ คนนี้เขาก็ไม่รับเด็กมาเลี้ยง ซึ่งในเหตุผลอะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาก็รู้ว่าพระเจ้าสบถนำเขาได้ว่าอย่าไปรับเด็กมาเลี้ยง มีครั้งหนึ่งผมจะลงทุนทำธุรกิจประเภทหนึ่งนะผมก็ชอบทำมากเลยทุกอย่างเห็นสมบูรณ์หมดแต่พอนานเข้าเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่ต้องทำหรอกไม่ work ไม่ดีไม่เหมาะ แต่ก็ไปทำอยู่ ผมก็ได้ไปทำอยู่ทำเสร็จโอ้โหเป็นหนี้เป็นสินเยอะมากเลยแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากจริงๆนั่นคือเมื่อเรารู้จักและมีความสัมพันธ์กับเจ้าของแผนพระเจ้าสัมพูดกับเราได้ไหมครับ ความสัมพันธ์ต้องใช้เวลา แต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ที่ดีนั้นก็จะต้องช่วยเราอย่างแน่นอนนะครับพระเจ้าจะทรงโปรดตอบคำถามเราได้เช่นคำถามอนาคตเราจะเป็นอย่างไรพระคัมภีร์ก็บอกในเยเรมีย์บอกว่าเราเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานที่สวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า เป็นนะครับวันนี้ถ้าท่านมีแผนการในชีวิตสิ่งใดพระเจ้าทรงโปรดสัญญาว่าแผนการพระเจ้านั้นเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพโอเคไหมครับ เป็นแผนการเพื่อ ไม่ใช่ทุกขภาพ พระเจ้าไม่ได้นำเรา ไปสู่ความทุกข์ อย่าเพิ่งคิดว่าการมาหาพระเจ้านำเราสู่ความทุกข์สิครับพระเจ้าทรงบอกว่าแผนการนั้นทำให้ความหวังแก่เรา หรือถ้าเรามีความกลัวเราไม่กล้าที่จะเผชิญชีวิตต่อไป พระคัมภีร์ในทิโมธีก็บอกว่าเพราะพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขลาดกลัวแก่เราแต่ประทานจิตที่ประกอบด้วยความด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเองแก่เราเอเมนไหมครับ แม้เราไม่มีความกล้าหลงเหลืออยู่แต่พระเจ้าทรงบอกว่าพระเจ้าจะประทานกำลังแก่เรา ให้เราลองเข้ามาอธิษฐานดูสิครับเข้ามาอ่านพระคัมภีร์ดูเข้ามานมัสการดูท่านจะสัมผัสว่ามันมีกำลังเกิดขึ้น นะมีช่วงหนึ่งของการรับใช้พระเจ้าของผมเนี่ยผมก็มีเป้าหมายชีวิตหลายอย่าง แน่นอนเราอยากจะสร้างโบสถ์เป็นหลายพันคน แต่มีครั้งหนึ่งผมมีเป้าหมายแค่ว่าให้สามารถได้แค่ว่าไปปรากฏตัวในวันอาทิตย์ได้ บางครั้งเป้าหมายท่านอาจจะมีแค่นั้นก็ได้ซึ่งโอเคเลย นะครับเป้าหมายแล้วตอนนี้ขอให้แค่ไปปรากฏตัววันอาทิตย์ก็ได้ และค่อยไป step ต่อไปต่อ นะครับขอให้ท่านเติบโตอย่างเป็นกิจจลักษณะค่อยๆพัฒนาไปนะครับถ้าเรากลัวเป้าหมายเราขั้นแรกก็อาจจะขออย่าให้เราไม่ ให้เราหวาดกลัวต่อไปเลยอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมครับเป้าหมายที่ล้มเหลวก็คือการที่อยากจะมีเป้าหมายเหมือนคนอื่น เราจึงไม่ต้องมีเป้าหมายเหมือนใครไหมครับแต่ละคนก็มีเรื่องที่ต้องทำของตัวเองอีกอันหนึ่งถ้าเรากังวลอยู่ว่าเราจะสอบผ่านไหมนะครับเราจะมีความทุกข์ไหมในพระคัมภีร์ก็บอกจงละความกังวลของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงห่วงใยการสอบของท่านไหมครับ พระเจ้าจะให้วิธีการที่ทำให้เราสามารถทำได้บางคนบอกว่าฉันคงทำไม่ได้แน่ๆเลยแต่พระคัมภีร์บอกว่า I can do everything นะฮะข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเห็นไหมครับ พระเจ้าจะเสริมกำลังเราอย่างแน่นอน นั่นคือสี่ประการในการที่เป็นวจนะพระเจ้าทำให้เราสามารถจะเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิงนะฮะประการที่หนึ่งก็คืออะไรนะครับ คือการ think นะครับเปลี่ยนความคิดประการที่สองคือ โฟกัสไปที่ผู้อื่นนะครับห่วงใยผู้อื่นในปริมาณที่มากขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่คนใกล้ชิดก่อนห่วงใยความรู้สึกความคิดดูแลอภิบาลช่วยเหลือกันและกันนะครับจนเราเรียกคำนี้เป็นเหมือนลูกแกะ ใช่ไหมมีลูกแกะในคริสตจักรเราจึงปรารถนาจะให้เพราะพระเจ้าทรงโปรดเรียกเราเป็นเหมือนลูกแกะเป็นเหมือนแกะพระเจ้าจึงปรารถนาให้เราดูแลลูกแกะนะครับคนที่ห่วงใยผู้อื่นจะเริ่มมีลูกแกะจะเริ่มมีลูกแพะก็ได้นะครับจะเริ่มมีคนที่ดูแลนั่นเป็นตัววัดว่าเราห่วงใยผู้อื่นจริงหรือไม่ ถ้าไม่มีเนี่ย ไม่รู้ว่าห่วงใยผู้อื่นจริงหรือเปล่าประการที่สามก็คือว่าให้เรา forget นะครับลืมอดีตมุ่งสู่อนาคตประการที่สี่ที่เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงก็คือสร้างแผนการแห่งการเจริญเติบโต keyword ในการสร้างแผนการเติบโตก็คือรู้จักกับเจ้าของแผน ยิ่งเรารู้จักเจ้าของแผนพระเจ้าจะค่อยนำเราแต่ละวันแต่ละวันและเมื่อเราเป็นเช่นนี้สี่ประการ think focus forget and create เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิงเอเมนไหมครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ